จังหวัดตากประชุมคณะกรรมการควบคุมการเรี่ยไรจังหวัดตากเพื่อพิจารณาอนุมัติให้โรงพยาบาลท่าสองยางที่ประสงค์จะทำการเรี่ยไรเพื่อสมทบทุนในการจัดซื้อครุภัณฑ์ทางการแพทย์ปรับปรุงอาคารและจัดซื้อแผงโซลาร์เซลล์ให้เป็นไปอย่างถูกต้องตามระเบียบของทางราชการค่ะ
ที่ห้องประชุมสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดตาก นายศักดิ์ชัยโชติมานนท์รองผู้ว่าราชการจังหวัดตาก เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการควบคุมการเรี่ยไรจังหวัดตาก เพื่อพิจารณาอนุมัติให้โรงพยาบาลท่าสองยางที่ประสงค์จะทำการเรี่ยไรเพื่อสมทบทุนในการจัดซื้อครุภัณฑ์ทางการแพทย์ ปรับปรุงอาคารและจัดซื้อแผงโซลาร์เซลล์ให้เป็นไปอย่างถูกต้องตามระเบียบของทางราชการโดยมีนางสาวรัตนาตองใจ นักวิชาการวัฒนธรรมชำนาญการพิเศษ รักษาราชการแทน วัฒนธรรมจังหวัดตากพร้อมด้วย คณะกรรมการควบคุมการเรี่ยไรจังหวัดตากและผู้เกี่ยวข้อง เข้าร่วมการประชุม ตามที่โรงพยาบาลท่าสองยาง ขออนุมัติเรี่ยไรเพื่อสมทบทุนในการจัดซื้อครุภัณฑ์ทางการแพทย์ ปรับปรุงอาคารในโรงพยาบาลท่าสองยาง และจัดซื้อแผงโซลาร์เซลล์ในโรงพยาบาลท่าสองยางในวงเงิน สิบ ล้านบาท โดยเรี่ยไรในพื้นที่จังหวัดตากผ่านกิจกรรมทอดผ้าป่า ตั้งตู้รับบริจาคในโรงพยาบาลท่าสองยาง ตั้งต้นผ้าป่าสะพานบุญในโรงพยาบาลท่าสองยาง และจัดกิจกรรมวิ่งเพื่อสุขภาพ โดยที่ประชุมมีมติให้ดำเนินการเรี่ยไรเพื่อสาธารณประโยชน์ได้ แต่ให้จัดมาตรการรองรับโดยให้คำนึงถึงเรื่องของการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า และให้ปฏิบัติตามหลักเกณฑ์ของระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยการเรี่ยไรของหน่วยงานของรัฐพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ และที่แก้ไขเพิ่มเติมอย่างเคร่งครัด